สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ครับชื่อรายการคือพระคัมภีร์ทางอากาศโดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการนี้มาพอสมควรหรือ เพิ่งพบรายการนี้ครับและได้รับประโยชน์จากการฟังศึกษาพระคัมภีร์หรือ บทศึกษาที่เราส่งไปให้นะครับเป็นพระธรรมเล่มต่างๆแบบอธิบายก็จะรู้สึกและก็คิดเช่นเดียวกับจดหมาย2ฉบับนี้ครับ คุณผู้ฟังครับรายการพระคริสตธรรม พระคัมภีร์ทางอากาศเป็นการศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์แบบอธิบายศึกษาทีละเล่ม และก็ทีละข้อนะครับนอกจากจะศึกษากันแล้วเราก็จะเตรียมบทศึกษาส่งมอบให้ท่านฟรี จะเป็นพี่น้องคริสเตียนและท่านที่สนใจเราก็ส่งให้ฟรี ไม่มีเงื่อนไขครับ เขียนขอรับได้ครับที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน24พระโขนงกรุงเทพ10110ตอนนี้ก็เป็นการศึกษาพระธรรม2ยอห์นหรือว่าจดหมายของท่านยอห์นฉบับที่2นะครับ หรือจะเป็นเล่มอื่นนะครับก็เขียน แจ้งความประสงค์มานะครับผมทบทวนนะครับก่อนที่จะศึกษากันต่อไปในวันนี้ครับ พระธรรมที่เราศึกษาคือจดหมายฝากของท่านยอห์นซึ่งเป็นอัครสาวกของพระเยซูคริสต์ เนื้อหาหลักนะครับคือหลังจากที่ได้เขียนจดหมายฝากฉบับแรกคือ1ยอห์นซึ่งเราศึกษาไปแล้ว เหตุการณ์ต่อมาปรากฏว่าได้มีสตรีคริสเตียนบางคริสตจักรหรือว่าคริสตจักรท้องถิ่น ที่มีอัธยาศัยไมตรีต่อคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน ถึงแม้ว่าจะมีบางคนเป็นพวกแปลกปลอม พวกแปลกปลอมนี่คือปฏิเสธความเป็นพระเจ้าของพระคริสต์นะครับเข้ามาหามา เยี่ยมนะครับ อาจารย์ยอห์นเตือนในจดหมายฝากฉบับที่2นี้ครับเพื่อต่อต้านคนเหล่านี้ ต่อต้านนะคริสเตียนปลอมนะนี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของจดหมายฝากฉบับกระทัดรัดกระทัดรัดนี่มีแค่13ข้อนะครับ เนื้อหาหลักของจดหมายฝาก2ยอห์นก็คือเพื่อเห็นแก่สัจจะเพื่อเห็นแก่สัจจะนะครับ คุณผู้ฟังครับถ้ามีพระคัมภีร์คงจะเปิดนะครับพระธรรมยอห์นฉบับที่2ตอนที่แล้ว ถึงข้อ5วันนี้เราจะมาดูกันต่อครับข้อ6พบแล้วหรือยังครับ ข้อ6บอกว่าอย่างนี้ครับ และความรักนั้นก็คือการที่เราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ ตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มแรกเพื่อท่านทั้งหลายจะ ประพฤติตาม ความรักนะครับ ความรักนั้นก็คือการที่เราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ ตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มแรกเพื่อท่านทั้งหลายจะประพฤติตาม ความรักคืออะไรครับ จากข้อนี้ครับก็คือการดำเนินตามพระบัญญัติ พระคริสต์ตรัสว่าถ้าผู้ใดรักเราผู้นั้นจะประพฤติตามคำของเรา พระบัญญัติของพระเจ้านี้เป็นมากกว่าบัญญัติ10ประการ บัญญัติ10ประการเป็นพื้นฐานของการปกครอง และเป็นขั้นต้นในการปูพื้นฐานไปสู่อารยธรรม แต่ว่าคริสเตียนถูกเรียกร้องให้อยู่ในแผนการที่สูงกว่านั้น คือที่ที่เขาจะได้เกิดผลในชีวิตโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าซึ่งเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขและอื่นๆถ้าหากสิ่งเหล่านี้อยู่ในเรา ท่านและผมก็กำลังดำเนินตามพระบัญญัติของพระองค์ครับ ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่อยู่ในเราเราก็ไม่ได้ดำเนินตามพระบัญญัติของพระองค์เช่นเดียวกัน จากข้อ 6 นี้ครับและความรักนั้นก็คือการที่เราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ พูดอีกครั้งนะครับความรักไม่ได้เกิดขึ้นข้างถนน แต่เกิดขึ้นในห้องครัว ความรักไม่ได้เกิดขึ้นในห้องนอน แต่เกิดขึ้นในห้องซักรีดนะครับ เรียกว่าดูแลซักเสื้อผ้าให้เขาหรือไม่เขาสามีนะไปทำธุระนอกบ้านให้ภรรยาหรือไม่ดูแลครอบครัวดีหรือไม่ นี่คือการแสดงความรักในครอบครัวและนี่ก็คือวิธีที่จะแสดงความรักในโบสถ์ในคริสตจักร คือการที่เราใส่ใจและก็ช่วยเหลือคนอื่น เราไม่สามารถพูดได้ครับว่าเรากำลังรักคนบางคน ถ้าเราไม่ใส่ใจ คนคนนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นกับคนคนนั้นอยู่นะครับ และความรักนั้นก็คือการที่เราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มแรก ต่อไปนี้ก็เป็นวิธีปฏิบัติอย่างเห็นจริงนะเป็นหนทางที่นำไปสู่ความรอด เราต้องจำคนอย่างท่านยอห์นและอาจารย์เปาโล ทั้งสองท่านนี้ก็ขอเรียก ท่าน ยอห์นและท่านเปาโลนะครับที่กำลังเขียนจดหมายไปหาผู้ซึ่งอยู่ในการครอบครองของจักรวรรดิโรมัน ในสมัยนั้นนะครับ มีจักรพรรดิ ผู้โหดเหี้ยม ท่านยอห์นได้เห็นจากจักรพรรดิอีกองค์หนึ่งนอกเหนือจากไตตัสหรือว่าติตัส คนนั้นคือเนโรนะครับเนโรนี่เป็นจักรพรรดิ ที่ข่มเหงคริสเตียนอย่างรุนแรง สมัยนั้นอาณาจักรโรมันเนี่ยเป็น สังคมที่โหดร้ายทารุณเป็นสังคมของคนต่างชาตินอกรีตนะครับ ชายและหญิงทั้งหลายที่ดำเนิน หรือว่าไป ใช้เส้นทางในกรุงโรมนะเดินบนถนน ดำเนินตามพระบัญญัติ มาถนนชีวิตดำเนินตามพระบัญญัติ ของพระเจ้าในข้อนี้นะครับท่ามกลาง คนที่ไม่เชื่อ พวกเขากำลังนำพระกิตติคุณเข้ามาสู่ชีวิตนะครับ และนี่เป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องได้รับในปัจจุบันด้วย ข้อ 6 นี้นะครับบอกว่าและความรักนั้นก็คือการที่เราทั้งหลาย ประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มแรก เพื่อท่านทั้งหลายจะประพฤติตาม เพื่อท่านทั้งหลายจะประพฤติตามหรืออีกในหนึ่งครับ ผู้เขียนคือท่านยอห์นกำลังบอกว่าคุณได้ยินมาแล้วตั้งแต่เริ่ม พระคริสต์ได้ตรัสกับเราไว้เช่นนั้น ตอนนี้ก็ขอให้เราใส่ใจในการดำเนินชีวิต ตามนั้น ให้เราสำแดงความรักต่อคนอื่นนะครับต่อคนอื่นคือคนที่ ไม่ใช่คริสตชนนะคนทั่วไปที่เราเจออยู่ ชีวิตเป็นสิ่งสำแดงหลักข้อเชื่อในพระคริสต์นะครับ ขั้วด้านหนึ่ง ของความรักนะครับคือสัจจะ ท่านยอห์นบอกเตือนเรื่องนี้ไว้นะครับในข้อ 7 บอกว่า เพราะว่ามีผู้ล่อลวงเป็นอันมากเที่ยวจาริกไปในโลกคนไหนไม่รับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์คนนั้นแหละเป็นผู้ล่อลวงและเป็นปฏิปักษ์กับพระคริสต์ ปฏิปักษ์พระคริสต์ ยอห์นได้บอกไปแล้วนะครับในจดหมายฝากฉบับที่ 1 ว่ามีปฏิปักษ์ของพระคริสต์มากมายที่มุ่งต่อต้านพระคริสต์ เราจะทราบได้อย่างไรว่าพวกเหล่านี้ก็เป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ เราจะทราบได้อย่างไร ท่านยอห์นให้คำตอบนะครับผู้ที่ไม่รับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ ผู้นั้นนะครับ ปฏิปักษ์ของพระคริสต์จะปฏิเสธความเป็นพระเจ้าของพระคริสต์ และปฏิเสธทุกสิ่งที่บอกถึงพระองค์ทุกสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสทุกสิ่งที่พระองค์ได้กระทำเพื่อไถ่มนุษย์โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และการทรงฟื้นคืนพระชนม์ฝ่ายร่างกายจากความตาย ใครที่ปฏิเสธเรื่องนี้ครับนั่นแหละครับคือปฏิปักษ์ของพระคริสต์ และเป็นเจตนาของ ปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ในที่สุดแล้วครับปฏิปักษ์ของพระคริสต์จะเกิดขึ้น ผม เชื่อว่าไม่ใช่คนเดียว นะแต่เป็นสองคน เพราะว่าทั้งสองนั้นมีอธิบายไว้นะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 13 คนหนึ่งเป็นผู้นำทางการเมืองผู้มีอำนาจ เป็นศัตรูต่อพระคริสต์ เป็นผู้ต่อต้านพระคริสต์ส่วนอีกคนหนึ่งครับเป็นผู้นำทางศาสนาที่เลียนแบบพระคริสต์ ไม่ใช่หนึ่งมีสองนะครับคนหนึ่งเป็นผู้นำทางการเมืองที่มีอำนาจอีกคนหนึ่งเป็นผู้นำทางศาสนา และเป็นสาเหตุที่ทำให้โลกนมัสการสัตว์ร้ายตัวแรก เรื่องนี้กำลังจะมาถึงในอนาคตและทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ เตรียมทางสำหรับการมาของปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ในที่สุดครับ เมื่อผู้นำทางการเมืองและผู้นำทางศาสนาปรากฏตัวขึ้น โลกก็พร้อมต้อนรับทั้งสอง สำหรับผมดูเหมือนว่าโลกเกือบจะมาพร้อมถึงจุดนี้นะครับ ในตอนเริ่มนะครับผู้นำทางการเมืองที่จะเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์เนี่ยจะสัญญากับโลกทั้งโลก ให้เกิดความสงบ ต่อจากนั้นอีก3 ปีครึ่ง มันก็จะทำงานของมัน แต่การทำงานนี้จะไม่ถาวรนะครับ ปฏิปักษ์ของพระคริสต์จะสร้างความหายนะ และนำความยุ่งยากเข้ามา จะมีสงครามและท้ายที่สุดนะครับประมาณ3 ปีครึ่งก็ มาถึงการเสด็จมาของพระคริสต์เพื่อเข้ามาตั้งอาณาจักรในโลก ในเวลาเดียวกันนี้ครับจะมีศาสนาหนึ่งเกิดขึ้น ศาสนานี้เป็นศาสนาที่ รวมทุกศาสนานี้เป็นหนึ่งเดียว เป็นศาสนาที่ไม่เชื่อในสิ่งใดๆนะครับ ทุกวันนี้เรามักได้รับการกระตุ้น ให้กำจัดสิ่งที่จะมาแยกเราออกจากกัน คุณผู้ฟังครับถ้าสิ่งเหล่านี้ถูกกำจัดออกไปเสียสิ้น เราก็จะไม่มีสิ่งใดเหลือ ที่จะมารวมเราเข้าไว้ด้วยกัน นี่คือปัญหานะครับ ก็มีการเตือนจากเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องของเด็กชายคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ในป่า เขาก็พบกับช้างตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องเล่านะก็ เจอช้างนะช้างก็ถามว่าเด็กน้อยเธอกำลังจะไปไหนหรือ เด็กก็ตอบว่าฉันไม่ได้กำลังไปไหนหรอก ช้างก็พูดว่าอ้าวงั้นดี ฉันก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกัน ถ้างั้นฉันจะไปกับเธอนะ นี่คือสิ่งที่มีเหมือนกับคริสตจักรทุกวันนี้ครับกำลังรวมตัวเป็นหนึ่งคริสตจักรโลก เป็นคริสตจักรโลกนะครับ มุ่งไปสู่จุดหนึ่ง เขาไม่เชื่อถืออะไรจึงก็รวมกันได้ สุดท้ายมัน เป็นการหลอกลวง และที่สุดของเรื่องนี้จะมาครับด้านหนึ่งเนี่ยกำลังมุ่งไปสู่ ศาสนา อีกด้านหนึ่งมุ่งไปทางการเมือง นี่คือปฏิปักษ์ของพระคริสต์มีสองคนนะครับ จากข้อ7นี้บอกว่าเพราะว่ามีผู้ล่อลวงเป็นอันมากเที่ยวจาริกไปในโลก ในสมัยของท่านยอห์นครับมีลัทธิที่ท่านยอห์นบอกถึงนะครับเรียกว่าลัทธินอสติกเนี่ยกำลังมาแรงในสมัยของท่านนะเป็นกระแสนิยม ทุกหนทุกแห่งครับที่มีการประกาศข่าวประเสริฐออกไปนะครับ ลัทธิเทียมเท็จก็ตามไปด้วย พวกนี้มักจะติดตามไปหลังจากการประกาศข่าวประเสริฐ ไม่ตามล่วงหน้านะครับ ตามไปทีหลังนะประกาศเสร็จแล้วหว่านแล้วนะเกี่ยวแล้วก็ตามไปแบบกระชั้นชิด พวกลัทธินอสติกเนี่ยเป็นที่รู้จักนะ แล้วก็ลัทธินี้ครับก็ยังมีการแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยอีกหลายกลุ่มหลายความเชื่อ นะครับมีกลุ่มนอสติกในเมืองโครินธ์ซึ่งติดตามผู้สอนในเมืองเอเฟซัส มีคนหนึ่งครับชื่อว่าเซรินทัส ลัทธินี้ครับ มีลัทธิเทียมเท็จอื่นในปัจจุบันนะครับตามคำสอน ที่ว่าพระเยซูหรือพระคริสต์นี่เป็นสองบุคคล และพระวิญญาณเนี่ยมาสวมทับพระองค์ในเวลาที่พระองค์รับบัพติศมา และพระวิญญาณก็เสด็จจากพระคริสต์เมื่อพระองค์ถูกตรึงที่ไม้กางเขน นอกจากนั้นก็ยังมีพวกนอสติกโดเซติก ซึ่งปฏิเสธการฟื้นคืนพระชนม์ฝ่ายร่างกายของพระคริสต์นะครับ พวกเหล่านี้เนี่ยบอกว่านะครับเราสาวก นะพวกเหล่านี้นะเขาบอกว่าเราสาวกเนี่ย คิดว่าเขาเห็นพระเยซูแต่ความจริงเนี่ยพระองค์ไม่ได้เป็นตัวตนจริงๆหรอก พระคริสต์เพียงปรากฏกายโดยที่ไม่ได้มีตัวตนจริงๆนั่นสมัยนั้นนะครับ เรามีลัทธิเทียมเท็จจำนวนหนึ่งที่รับเอาหลักข้อเชื่อเท็จนี้ และนี่คือเหตุผลที่ยอห์นได้บอกเอาไว้ในจดหมายฝากฉบับที่หนึ่ง ท่านบอกว่าซึ่งเราได้ยินซึ่งเราได้เห็นกับตาซึ่งเราได้พินิจดูและจับต้องด้วยมือของเรา เกี่ยวกับพระวาทนะแห่งชีวิต นั่นเป็นพวกลัทธิ นอสติกนะครับ ยังมีผู้ยิวบางคนครับในสมัยนั้นที่ยึดถือเอาคำสอนของคริสเตียน ตามหลักฐานนะฮะมีกลุ่มของพวกแอสซีนที่ชุมชนคุมราน ชุมชนคุมรานนี่ก็คือสถานที่ ต่อมา ค้นพบม้วนที่เรียกชื่อว่าม้วนทะเลตาย และ ที่ป้อมมาซาดานะครับ ป้อมนี้ก็ถูกถล่มทำลายในปีคริสตศักราช 73 คือ3ปีหลังจากที่กรุงเยรูซาเล็มแตก ตอนนั้นปีค.ศ. 70ครับกองทัพโรมันนี่ล้อมกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ตีกรุงนี้แตก หลังจากนั้นครับป้อมมาซาดาที่แข็งแกร่งนะครับก็ถูกทำลายนะครับ มีพวกชาตินิยมซึ่งเป็นคนยิวจำนวน967คน ที่ยึดเอาคำสอนของพระเยซูนะครับ ทั้งสองกลุ่มนี้คือพวกนอสติกและ พวกยิวกลุ่มนี้นะครับบิดเบือน ในเรื่องความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ เรื่องที่ท่านยอห์นกำลังพูดในที่นี้และสำคัญในปัจจุบัน ก็คือว่ามีผู้ล่อลวงมากมายที่เข้ามาในโลก พวกนี้ดูเหมือนจะรวมตัวกัน มีศูนย์กลางนะครับ ศูนย์กลางอยู่ที่ รัฐแคลิฟอร์เนียทางตอนใต้ รัฐแคลิฟอร์เนียครับ มีลัทธิมีคำสอนต่างๆมากมาย และก็เป็นแหล่งกำเนิดคำสอนผิดทุกชนิด รัฐแคลิฟอร์เนียของอเมริกา สิ่งสำคัญคือว่านะครับเราจะบอกใครว่าเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิด โดยดูจากมุมมองการสอนความเชื่อในเรื่องความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ ถ้าเขาไม่มีความเชื่อที่ถูกต้องสิ่งอื่นๆก็ผิดพลาดและนั่นคือผู้สอนเท็จ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถมองต่างมุมกันได้ครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องการทรงเลือกของพระเจ้านะครับ การทรงเลือกเนี่ยสามารถกลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันได้ ท่านจอห์นเวสลีย์ผู้นำคริสตศาสนาสำคัญท่านหนึ่งนะครับในสมัยก่อนก็สอนอย่างหนึ่ง ท่านจอห์นคาลวินก็สอนอีกอย่างหนึ่ง แต่ทั้งคู่นะครับต่างก็เชื่อในความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ เมื่อเราเชื่อในเรื่องนี้ก็หมายความว่าเราเชื่อเรื่องการประสูติโดยฤทธิเดช พระวิญญาณ หมายถึงว่าเราเชื่อในสิ่งที่พระคัมภีร์บันทึกว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้า และหมายความว่าเราเชื่อในหลักข้อเชื่อของอัครทูตที่สอนอยู่ในจดหมายฝากของท่านเหล่านั้น อาจจะมีความเห็นแตกต่างเกี่ยวกับการทรงเลือกของบุคคลสองคนนี้แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้เป็นคนสอนเท็จเนื่องจากว่าพวกเขาเชื่อ เช่นเดียวกันในแก่นของหลักข้อเชื่อที่แท้จริง มาที่จดหมายฝากฉบับนี้ครับยอห์นเน้นว่า พวกเราเนี่ยต้องดำเนินตามพระบัญญัติของพระคริสต์และพิสูจน์ตัวเองว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าโดยการดำเนินในความรักต่อพี่น้อง ตอนนี้ยอห์นก็เตือนว่ามีผู้ล่อลวงเข้ามามากมายในโลก ผู้เชื่อคือคริสเตียนทุกวันนี้ครับดำเนินชีวิตในหนทางที่อันตราย ถนนด้านซ้ายเป็นป่า ของ เสรีนิยมและผู้สอนเท็จ แม้ว่าทิวทัศน์จะสวยงามแต่ก็เต็มไปด้วยอันตราย นะ เพราะว่าเป็นป่าสวยงามแต่มีอันตรายเนื่องจากว่าสัตว์ป่าพร้อมที่จะขย่ำ นะครับ นอกจากนั้นถนนฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นทะเลทราย ทะเลทรายในอเมริกานี่ก็ ดูแล้วมัน แห้งแล้งนะครับมีงูหางกระดิ่ง นี่ก็เป็นอนุรักษ์นิยม ซ้าย จริงๆแล้วขวานี่มักจะเป็นอนุรักษ์นิยมนะซ้ายนี่เป็นเสรีนิยมนะครับ นี่แหละครับการดำเนินชีวิตเราอยู่ตรงกลางนะครับ คุณผู้ฟังครับเราอ่านและศึกษาในพระธรรม2ยอห์น นะเราก็ถึงข้อ7ครับเป็นพระธรรมที่น่าสนใจมาก ส่งมอบบทศึกษาให้ท่านฟรีครับเขียนจดหมายรับได้ที่ รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน24พระโขนงกรุงเทพ10110สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพร สวัสดีครับ
แม้ฉันได้พบได้เจออะไร มากมาย แต่ฉันก็ไม่เป็นสุขใจ ยังมีส่วนลึกที่มันขาดหายสิ่งนั้นมันคืออะไร ที่ใจฉันต้องการ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนพระองค์ได้ทนทรมานเพื่อคนอย่างฉันและคนอีกมากมาย ที่บนกางเขนพระองค์สำแดงรักยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนพระองค์ได้ทนทรมานเพื่อคนอย่างฉันและคนอีกมากมาย ที่บนกางเขนพระองค์สำแดงรักยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า